สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรางคนาหาคำ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาการประถมศึกษา รหัส หนึ่งสองเจ็ด วันนี้จะมาสอบท่องอาขยานชั้นประถมปลาย โดยบทที่เลือกคือบทวิชาเหมือนสินค้าค่ะ วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้า เป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธางแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใสเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดเล่นเลียง ข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล่องแก้วส่องดูแถว แนวหินผาง เจ้าจงเอาหูต่างเป็นลาตา ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คลานการวิชา ขอบคุณค่ะ